ต้มเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เอามือ
ขาเขาจัง
ไปเกี่ยวได้ยินบ่ บักที่แรกนั่น เดินบักนิ้วกับเมียมาเถียงกันอยู่หน้าบ้าน ฆ่ากันตีกันมาลุก
เอาอันนั้นไม่อีกนะสากกระเบือ
หมากะเฮาว่าซั่นมันก็บ่หนีโอ้ยหมากูยังเฮา
ไป น้ำเนี่ยป่าเนาะเนี่ยป่าน้ำขนม
เดือกมาบัดนี้
พี่น้อง
แล้วมันผู้ใดไป
ที่ตำเม็ดน้ำข้าวปุ้นจ้ะ
อันนี้พี่แก่งเขาเจ้าซื้อมาหลาย
ข้าว
ซื้อมาหลายแล้วค่ะ
อีกมื้อน่ะมื้อหัวลำ
ลูกเพิงค่ะ
ทั้งรถล่ม
เฮ้ย
จะมาตายเสนาเบิดเด้อ
เธอเธอพี่แกงเธอซื้อมาจะขีด
แกงทำขนมจีนนี่นะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่สองโล
พี่แกงอะไร พี่แกงเม็ดน้ำ
แกงพะแนง
เด้พะแนงตั้งหากเด้
พริกแกงข้าวปุ้นสองพะแนงสอง เออ
แล้วพอไหม
ไม่
เอาอีกเอายังอีกพะแนงน่ะพ่ออยู่แล้วจะเอานี่
ข้าวปุ้นไม่พอ
เอามาตำใส่กันดูได้
พะแนงไม่ได้ใส่
เราก็ถามหาน้ำเขาก็ถามหาอันนั้นน่ะ
ผมก็บอกเขาของเรา ใบแล้วเขาก็สอดถุงมือปั๊บ
เออพอกระถอดแล้ว
เป็นยัง
เป็นหยัง
อืม
นี่บอก
ยัง
ก็คือใจอีกก็ได้
ก็ตำรถตัวสิเป็นอย่างพระพี่มาตัก
ของพะแนงนั่นน่ะ
ของพะแนง
แกง พะแนงพ่อ
แมน
แล้ว
ขนมจีนไปเอามาพวกเจ้าฉันจะต
ก็อยากไปเอาอันเอาเนื้อเข่ามา
ำไปไหม
เอาอยาก
ท้องมัน
ท้องมันแบบ
ว่าไป
นี่ล่ะพี่น้องผู้เฮ็ดน้ำขนมแซ่บจ้ะ อันกุกก๋วยเตี๋ยวเป้งเป็ดเด้นี่พี่น้อง
มันมีอยู่สองโล
ตาทาต่ำนี่ก็สวดหูสวดลุยอยู่นะ โอ้ยขาเอ้ยกูอยากฟาดขึ้นทั้งฟ้าเด้บัดไปหมอหมอลำคือบ่คือมวนเถอะเนาะ
ของอัน
สอดในค่ะถุงสอดในค่ะ มันจะสอด
ของพะแนงถุงน้อย
แม่กับหยังกินหยัง
เอออันนั้นอันนั้นเป็นของอันอันนั้น
ยายยายเอาถุงมือมาเฮามาห่อตำ
ฮะ
โอ้ยตำเม็ดน้ำขนมนี่เด้
เอาอีกไหม
เอาสากเมิดเฮ้ยเฮ้ยลาไปเอาสากมา
เขาสิบ่มา
เคียงเคียงสตาร์ทปุ๊บพี่มาบอกแม่ปุ๊บปีหน้าไปแล้วนะ
มา
อาจารย์แล้วบอกสูตรเลย
ปีหน้าไม่ไปแล้วนะ
ก็ได้มาแล้ว
บอกว่าจังไดต้ม
แล้วมีหม้อใหญ่มาแล้วยี่สิบสองไปแล้วเด้บริษัทโอเคบริษัท
เราไปหมองก่อน
อันนี้พ่อบ่นี่พี่น้อง
ไปรอบนี้จักเดือน
เอามาให้ตำใส่แน่จ้าเอามาตำจ้า
เอ้าเย็ดตัว
ฮะ
มันบ่พอโดน
หน่อย มันน้อยโพดอย่าดูถูกข่อยปานนั่น เย็นมึงพ่อมาทำนี่ เบิ่งดู
สำนักน้อยเดี๋ยวสำนักใหญ่
มึงพี่น้องเอ้ยเพี้ยนข่อยมันจังไรบ่
เอายังก่อน
มันไม่ขึ้นทันทีฉันก็ไม่เข้าใจเหมือน
เฮ็ดใส่ใจเจ้าของเด้แฮงมาให้สี่ให้คนอื่นเบิ่ง ลำบากใจมากเลยพี่น้อง
ฉันก็ถอดถุงมือ
เบิ่งเพี้ยนข่อยดู
ไปอยู่ว่าว่ามันไขขึ้นอยู่
พูดน่ะว่าน่ะ โอ้ยเพี้ยนข่อยคือเห็นจังซี่เนาะ
เอาไปกิน
มันมีจะอ่าน
บ่แม่น ผัว ผัวหัวก็ไปคืนเดียวนึงเราเป็นบ้าแล้วบัดนี้
หัวแดงใจไว้พี่น้องแม่
สองโล